อ่าน ใคร่ครวญ อธิษฐาน พระธรรมสุภาษิตบทที่ 4 ข้อ 23 ถึง 27 ฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย ที่สำคัญที่สุด จงระแวดระวังใจของเจ้า เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำล้วนไหลออกมาจากใจ ให้ปากของเจ้าปราศจากคำตลบตะแลง ให้ริมฝีปากของเจ้าห่างไกลจากคำหลอกลวง จงให้ตาของเจ้ามองตรงไปข้างหน้า จดจ่อแน่วแน่ไม่หันเห จงเฝ้าระวังทุกย่างก้าวของเจ้า และเดินอยู่ในทางนั้นอย่างมั่นคง อย่าหันไปทางขวาหรือทางซ้าย จงยั้งเท้าของเจ้าไว้จากความชั่วร้าย มาใคร่ครวญด้วยกัน ใจสำคัญขนาดนั้นเชียวหรือ ใจประกอบด้วยความคิด อารมณ์ความรู้สึก และที่สำคัญเป็นที่ตั้งของเจตนารมณ์ เจตนารมณ์กำหนดสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เรามอง ย่างก้าวที่เราเดิน ขึ้นอยู่กับว่าใจของเรามีใครเป็นเจ้าของ ใครเกาะกุมเจตนารมณ์ของเรา โลกนี้กับสิ่งที่ยั่วยวน ตัณหาเนื้อหนัง ตัณหาตา ความทะนงในสิ่งที่มีและสิ่งที่เป็น หรือมารซาตานที่อยากให้เราเอาใจออกห่างจากพระเจ้าทุกวัน เพื่อจะได้พาเราไปสู่ความหายนะ หรือว่าใจของเราติดสนิทกับพระเจ้า เชื่อฟังพระองค์ วางใจในความรักของพระองค์ มั่นใจในความสัตย์ซื่อ ความดีงาม น้ำพระทัยอันดีเลิศที่สุดที่กำหนดไว้ล่วงหน้าสำหรับเรา ใจเราเป็นของใคร เราย่อมทำตามใจคนนั้น เราย่อมเอาอกเอาใจคนนั้น ขอให้เราใช้เวลาสงบนิ่ง และสำรวจใจของตนเองสักครู่ พระบิดาที่รัก ลูกยอมรับว่าไม่ได้ระแวดระวังจิตใจของตนให้ดี ไม่ได้รักษาใจให้บริสุทธิ์ กลับไปจดจ่อกับความผิดบาปของคนอื่น แทนที่จะรับผิดชอบในส่วนของตัวเอง ต่อพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ชำระใจของลูกให้สะอาดหมดจด ดั่งทองคำที่เปล่งสง่าราศีของพระองค์ โปรดเปลี่ยนแปลงจิตใจของลูกให้เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นทุกวัน ขอความเมตตากรุณา ความรัก และการให้อภัย สวมทับจิตใจของลูกเสมอ ที่ลูกจะไวในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธ และช้าในการทำบาป ซึ่งทำให้พระองค์เสียพระทัย ลูกขอพึ่งกำลังของพระองค์ ในการไม่เดินเข้าสู่ความหลอกลวง ไม่ว่าจะเกิดจากตัณหาในใจตัวเอง หรือจากคำโกหกของโลกนี้ แต่ลูกจะสามารถแยกแยะได้ และยับยั้งได้ เพราะลูกรักษาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ต่อพระองค์ ดังที่แมทธิวบทที่ 5 ข้อ 8 บอกไว้ว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ เพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้า ลูกอยากรักษาการมองเห็น รักษาความเข้าใจ รักษาการเชื่อฟังพระองค์ในชีวิตของลูก ลูกขอสงบ รอคอยการชำระจิตใจจากพระองค์ ก่อนจะก้าวเดินออกไปจากที่นี้ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน